เที่ยวนี่เห็นไหมกลางทะเลสาบเห็นไหมทุกคน ตอนนี้ เป็นไรเป็นไร เป็นไร เป็นไรอ่ะ เป็นไรอย่ากลัวดิอย่ากลัวอะไรอ่ะ อย่าตกใจอ่ะ โอเคครับก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยอยู่กับผม The สกายในวันนี้ทุกคนผมไม่มีอะไรมากวันนี้เราไม่ได้พาไปดูรถพาไปดูอะไรเนาะตะกล้องวันนี้เรามาพักผ่อนหน่อยแล้วก็วันนี้เราเอาลูกพี่เรามาด้วยว่ะนี่ไง
ใช่
เย้น้องเวฟร้อยกันเองซึ่งในวันนี้นะผมผมก็เอาน้องเวฟร้อยมาด้วยมาเล่นน้ำทะเลสาบอันนี้เองมากี่รอบวะนี่ เดี๋ยวถามน้องดูก่อนว่า ทะเลสาบตรงนี้เรามากี่รอบแล้ว ไอ้น้องคนนี้จำไม่ได้ว่ามาบ่อยเกินใช่ไหม เอ้าทำไมไม่รู้อ่ะก็นี่ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลสาบทุ่งกุลานะผมนี่เห็นไหมตอนนี้เราก็เช่าแพแล้วนี่พร้อมจะเล่นน้ำแล้วก็วันนี้ทุกคนมันมีไอ้ banana boat ด้วยเฮ้ยเดี๋ยวพาไปเล่นนะทุกคนก็เดี๋ยวไปดู ไหวหรือเปล่าไหวกับ banana boat หรือเปล่าแรงเท่าจักรยานติดเครื่องพี่หรือเปล่าเฮ้ยไหวอยู่แล้วนะทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็ ไปเล่นน้ำเลยไหมเอ้ยมาทั้งทีก็ต้องเล่นน้ำไงทะเลสาบมันเป็นที่ผ่อนคลายไงเป็นแบบสถานที่ท่องเที่ยวไว้เล่นน้ำเนาะอ่าตากล้องเล่นไหมเนี่ยไอ้นิกเนี่ย
อ่า ไม่เล่น
เล่นดิมาทั้งทีไม่เล่นได้ไงวะต้องเล่นใช่ไหม เออก็โอเคทุกคน ไปเราไปเล่นเลยไหม แต่ว่าเดี๋ยวผมขอไปกินข้าวก่อนแล้วก็ไปเปลี่ยนเสื้อก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราไป warp จอนตอนโดดน้ำเลยดีกว่าตอนนี้เราเพิ่งมาถึงนะตอนนี้กี่โมงวะ เที่ยงได้เนาะเออนี่วันนี้เราน้องเรียบร้อยมา โอเคตอนนี้เราก็อะไรลงยัง
ลงละ
เอ้น้องเรียบร้อยลงแล้วครับผมเปิดละเออแล้วก็ไอ้นู้นเปิดละ ลงอ่ะให้ลงก่อนเลย โอ้ อันนี้ถือว่าเป็นเป็นเป็นการเล่นน้ำน้ำครั้งแรกเลยไหมเออเป็นการเล่นน้ำครั้งแรกในรอบปีเลยทุกคนโอเคเดี๋ยวพาไปดูด้านล่างว่ามีอะไรนะ นี่ไอ้ใต้นี่มันมีอะไรทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวพาเดี๋ยวพามุดไปดูนะ ไม่ได้ว่าน้ำไม่ได้ไม่เป็นโอ้ เดี๋ยวมาอยู่กับน้องเรียบร้อยก่อนแป๊บนึง โอ้ ไม่ได้ว่ายน้ำนานว่ายน้ำไม่เป็นเลย โอ้นี่ตอนนี้เราก็จะไปกลางทะเลสาบ ไปไหม ไปด้วยไหม ไอ้ที่ว่ามันจะมีอะไรนิกไอ้ที่ว่าด้านใต้มันจะมีอะไร
มีงู
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะลองไปดูนะ
มีฉลาม
เดี๋ยวกั้นใจก่อนไม่ได้เล่นน้ำนะว่ายน้ำแบบเล่นน้ำไม่ค่อยเป็นเลย ต้องใส่เสื้อชูชีพมาเนี่ยแต่อันนี้ไม่ได้ใส่ เดี๋ยวจังน้อยก่อนเดี๋ยวผมลองมุดไปดูด้านใต้ก่อนเดี๋ยวจะใส่ชูชีพมา โอ้
นี่
เมื่อกี้มุดไปเหนื่อยเลย
เด็นมาเส้นหนึ่ง
อะไรอะไร
เด็นมา
ไอ้ยังเกาะว่าจะไหน
เอามาจากใต้น้ำ
เฮ้ยมันมุดใต้น้ำเหรอ เอา เอาโอเคทุกคน เอาห่วงยางมาให้พี่หน่อย ได้เวลามุดใต้น้ำละ จะมุดละ กั้นใจก่อน โอ้ เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้มุดมุดไม่ถึงไอ้ข้างใต้เลย ว่าจะไปให้ถึงอ่ะเองถึงไหม เอ้ยน้องไม่น้อยมันมันเล่นน้ำเก่งนะทุกคนเพราะว่ามันเล่นน้ำประจำอยู่แล้วเวลาอยู่บ้าน ใช่ไหม นี่เดี๋ยวจังหน่อยจะพาขี่ตัวนี้ทุกคน เออเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมพาขี่นะ ว่า feel มันจะเป็นยังไง แต่เมื่อกี้พี่มุดน้ำไปโอ้โห หายใจไม่ได้เลย เกือบ ไปไป โอเคเดี๋ยวเราลองไปกับน้องดูโอเค ไปยัง
ไปหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวแป๊บนึงที่เข้าใจก่อน ตอนนี้คือผมหายใจไม่ทันเลยทุกคนนะ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านใต้ว่ามีอะไรเนาะ ใช่ไหม
ใช่
โอเค มุดยัง
เลย
โอเคไป เอาอะไรมา
ไม่รู้
เอาอะไรมา เฮ้ยผู้สาวเลดมาผู้สาวเลด โอ้ยโอเคทุกคนเดี๋ยวเราเมื่อกี้ให้น้องเรียบร้อยมุดไปดูใต้น้ำแล้วก็ไม่มีอะไรนะ
เอาไปโต๊ะมันเลย
มันก็มีแต่ขี้ดินใช่ไหมมันมีดินใช่ไหม
ใช่
เออแต่ทำไมพี่มุดน้ำไม่เป็นวะ เดี๋ยวพี่มุดหน่อย ตอนนี้พี่เหนื่อยมากเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราว้าไปตอนที่แบบขี่มาด้านหน้าบนดีกว่า ไป
เขาบนกัน
โอเคไปเรามาถึงเวลาเลยละไอ้ไอ้เว็บร้อยอยู่ไหนวะ เฮ้ยพร้อมยัง พร้อมละ
ว่าเรียน
อะไรอะไร
ว่าเรียนเนี่ยวะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวโอเคทุกคน ผมจะนั่งหน้าเดี๋ยวผมนั่งหน้านะอ่าอ่านี่เลย ไป เราไปดูเลยว่าเป็นยังไงนะทุกคน ผมจะนั่งหน้านะเพราะว่าถือกล้องไง นี่เห็นไหม มีใครไปด้วยพี่สาวไปด้วยว่ะทุกคน
พอวิ่งออกไปแล้วเวลาถ่ายเข้ามาจะสวยมาก
ครับผมครับ แหมพร้อมเล่นละอันนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่
นะ banana boat ครับ
บานาน่าโบ๊ทนะทุกคน
อันนู้นจะเป็นโซฟา
อันนู้นอันนู้นเป็นโซฟานะทุกคนอ่า โอเคโอเค พร้อมละมา โอเคพร้อมแล้วนะครับผมมาลองดูว่าคันนี้วิ่งได้เท่าไหร่ไม่ได้จับ จี พี เอส นะทุกคน เป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะอย่ากลัวดิอย่ากลัวดิ เฮ้ยนี่ตอนนี้เราอยู่ที่กลางทะเลสาบแล้วทุกคน พี่แกกำลังปล่อยเชือกอยู่นะ เรามาดูว่าเย่จะเป็นยังไงครับทุกคน
กูอยากเด็ก
เป็นการเล่นเอาเอาเป็นไรอ่ะ เป็นไร
กลัวหนู
กลัวเหรอเอ้ยไปแล้วไปแล้วทุกคน โอ้โห อันนี้เป็นการเล่นครั้งแรกในรอบหลายปีของผมเลยนะแล้วก็เล่นหลายคนด้วยเฮ้ยตอนไปแล้วจังหวะนี้ไปแล้วจังหวะนี้โอ้ ไปแล้วอ่ะทุกคน ไปแล้วเฮ้ยเอาอ่ะ ไปแล้วโอ้โหเฮ้ยทุกคน เฮ้ยไม่ได้เล่นนานแล้ว อย่ากลัวดิอย่ากลัวดิโยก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 โอ้โห น้ำแรงมากทุกคนน้ำแรงมาก บอกเลยว่าน้ำโคตรแรงเฮ้ยลบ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 เดี๋ยวตกเดี๋ ตกจะตก เมื่อกี้เกือบตกเฮ้ยเอาแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้ไปหรือเปล่า ไปแล้วทุกคนชิวๆนี่เห็นไหมกลางทะเลสาบเห็นไหมทุกคน ตอนนี้ เป็นไรเป็นไร เป็นไร เป็นไรอ่ะ เป็นไรอย่ากลัวดิ โอ้เนี่ยปล่อยมือชิว คือนั่งอันนี้มันจะชิวๆนะทุกคนมันจะไม่ค่อยอันแรงกันเท่าไหร่นะสำหรับผมนะเฮ้ยว้าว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  ตอนนี้เจน่าจะเทแล้วนะทุกคนน่าจะเทให้คว่ำละนะจังหวะนี้น่าจะเทให้คว่ำละดูดูแกเล่นทุกคนดูแกเล่นระวัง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  เดี๋ยวคว่ำเดี๋ยวคว่ำ เดี๋ยวคว่ำเดี๋ยวคว่ำ เอ้ยเอ้ย ไม่ไหวไม่ไหวบอกไหว ไม่ไหวบอกไหวโอ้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  โอ้ โอ้ โอ้อะไรโอ้ โอ้ เหนื่อยอ่ะทุกคนมันเหนื่อยนะจริง เฮ้ยแฟนเราอยู่ไหนวะเตรียมตกใจครับเตรียมตกใจครับ โอ้ เป็นไง เป็นไร เป็นไรอ่ะ เฮ้ยไปดูน้องเรียบร้อยหน่อยดิเป็นไรวะ ไหวไหม
ไว้ไว้ไว้
ชิวๆชิวๆใช่ไหม
ใช่
ชิวเลย
เป็นไงเพื่อน
สบายครับพี่สบายครับ สบายมากเลย
เชือกมาได้นะก่อนเชือก
ผมจะ
แม่งกูดับกูเลยไอ้เหี้ย
เอาเกาะเชือกเกาะเชือก โอ้ยน้องเรียบร้อยล่ะไหวไหมเป็นไง
ไว้ไว้
สบายเลยใช่ไหม
ใช่ สบายสบาย
โอ้สบายเลยเองล่ะ
สนุก
เอาอีกไหม
ไอ้
เอาอีกเหรอ เอาอีกเหรอทุกคน เอาอีกเหรอ เอาแค่นี้แหละทุกคนเอาแบบขำๆนะทุกคนเราก็เหนื่อยเหมือนกันนะเอาจริงเล่นมาเหนื่อยดีความเลย โอเคฮะตอนนี้เราก็จะไปเล่นเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอันนี้เนี่ย โซฟาเฮ้ยน้องน้องเรียบร้อยไปด้วยว่ะเราไปลองเล่นดูว่าจะเป็นยังไงแต่รู้สึกตอนนี้คือหนาวชิบหายเลยมันมีลมอ่ะคือด้านนู้นมันมันฝนจะตกไงทุกคน คือด้านนู้นฝนมันจะตกแล้วแบบตอนนี้หนาวไหม
หนาวมากเลย
ผม <laughs> ก็เสียวอ่ะทุกคนนะไอไอไอโซฟาเนี่ยมันจะ มันจะปวด
ครับ
แล้วมันจะปวดปวดคอหรือเปล่าเออไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งขัดสมาธิดีกว่าว่ะทุกคน ไม่ไหวอ่ะ แล้วแล้วประเด็นคือผมจับมือเดียวแล้วไงเออไปแล้วไปแล้ว อีกมือหนึ่งถือกล้องครับผมไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะ เย็นไปแล้ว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 เย็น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 เฮ้ย เร็ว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 ไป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  ไป โอ้โอ้เจ็ดโอ้เจ็ดโอ้เจ็ดอะไรครับเนี่ยโอ้ โอ้เจ็ด โอ้เจ็ดโอ้เจ็ดโอ้โอ้ โอเคโอ้โห ชิวๆอะครับ ชิวๆชิวๆไปชิวไป บอกเลยว่า มัน มันค่อนข้างเหนื่อยทุกคนเห็นไหมไหวไหม ไหวไหมโอ้บอกเลยว่าอยู่ข้างหน้าคือสุดยอดนะทุกคนแต่ว่าเราจะไม่ได้มืนตาเลยนะมันจะเข้าตาตลอดนะทุกคน แต่ก็ถือว่าได้อยู่ครับถือว่าแบบชิวๆเนาะ ชิวมากเลยดูแต่ละคนเนี่ยโอ้โห บอกเลยว่า มัน โอ้อยู่ข้างหน้าไม่ไหวอะแต่ผมอยากได้มุมด้านหน้าไงเพราะว่ามุมด้านหน้ามันจะได้เห็นหมดไงทุกคน แต่ว่าข้อเสียมันก็คือ น้ำมันกระเด็นใส่หน้าใส่ใส่ใส่หน้าเราตลอดเลยแม่งมืนตาไม่ได้เลยเวลาขับมา โอ้ มามาแค่นี้ก็ถือว่าสุดไหมเราเอ้ยเอ้ยน้องไม่ลอยเป็นไง ได้ไหมชิวเหรอเออไอ้นิกเป็นไง
ชิวๆครับ
โอ้ยแล้วผมนั่ง แล้วแล้วผมนั่งตรงนี้ด้วยไง แล้วก็ไปพิงไอ้นิกอย่างเดียวเลยอย่างนี้เลยเออโอ้อะไรวะ ก็ถือว่าชิวๆนะทุกคนถือว่ามันเป็นบรรยากาศที่เรามาพักผ่อนครับอ่าพักผ่อนเล่นๆนะที่ทะเลสาบทุ่งกุลานะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กลางกลางฝั่งเห็นไหม ใช่ กลางแม่น้ำเลยอ่ะเออนั่นแหละนะทุกคน โอ้เป็นไงเมื่อเป็นไงเมื่อกี้สัมภาษณ์หน่อย
ไม่ได้เป็นไร
ไม่ได้เป็นไรเหรอ
ชิว
ชิวๆอันนี้ไรนิกนิกเป็นไร
ชิวๆเลยไม่เป็นไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไรเลย
ไม่มีใครร้องเลย
ไม่มีใครร้องเลยเหรอ โอเคตอนนี้เราไป banana boat เอ้ยไม่ใช่ดิเออใช่แล้ว banana boat นั่นแหละไอ้เมื่อกี้โซฟารอบนี้ไป banana boat อีกรอบนะครับผมนะรอบที่เท่าไหร่เราไม่รู้นะเล่นไปเยอะพอสมควรนะทุกคน พร้อมไหม ชิวๆครับ ไม่มีเสียงตอบรับจากคนที่ท่านเรียก <laughs> ไปแล้วผมจังหวะนี้ร้อยยี่ครับผมไปแล้วหมอบไปด้วยไปแล้วไปแล้วจ้ะไปแล้วเย็นไปแล้วไปแล้วหมอบหมอบแล้ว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 ครับผมร้อยยี่แล้วโอ้โหไปแล้วร้อยยี่ เฮ้ยไหวไหม ชิวชิว โอ้ ชิวชิว ชิว ชิวป่ะ ชิวป่ะ
โอ้ยแขนเขาได้
ได้ไหม เป็นไร
แขนแขน
แขนเป็นไรอ่ะ แขนเป็นไรอ่ะ
ขอไปเลย
จับเชือกไว้เขาบอกให้จับเชือกไว้ เป็นไรเรียบร้อยเอออาร์ต เมื่อกี้เราเมื่อกี้นั่งนั่งนั่งคนที่เท่าไหร่
อืม
ไม่รู้
คนที่ห้า
คนที่ห้าโอ้ สบายไปรอบนี้ ได้อยู่ อ่าโอเคฮะทุกคนตอนนี้เราก็เล่นเสร็จยัง
เอ้ยเล่นเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
บอกเลยว่าทุกคนมันก็เหนื่อยนะจริงเหนื่อยนะแต่ว่าก็ก็เล่นได้เนาะใช่ไหมนี่พาน้องเรียบร้อยมาถือว่าเป็นการเที่ยวครั้งแรกเลยไหมในรอบปีในรอบหลายปีเลยเพราะว่าเราไม่ได้มานานเพราะว่ามันสถานการณ์โควิดไงเราก็เลยมาไม่ได้ แต่ว่านี้เราก็เลยได้หน่อยก็ประมาณนี้เนาะคลิปนี้เราก็พาน้องเวฟร้อยมาเที่ยวหน่อย มาเล่นน้ำหน่อย
ใช่
ใช่คลิปนี้ก็มีอะไรมากทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็
ทำกันติดกันด้วย
อ่าแล้วก็ติดตามเฟซบุ๊กผมด้วยทุกคนก็เราก็ดูดูดูให้ดูตากล้องดีกว่า
อะไร
ดูดูดูอ่ะถือเดินใหม่ดิเมื่อกี้เดินยังไง
เรื่องอย่างงี้
โอ้โหสุดแค่ไหนอ่ะทุกคนก็โอเคไปละเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ อี พี หน้าคลิปนี้ก็มาเป็นการทัวร์แบบพาเที่ยวเป็นวันพักผ่อนของเราเนาะใช่ไหมใช่บอกเลยว่าสุดนะทุกคนไปละบาย